คุณโอคะในปัจจุบันนี้คุณโอยังทำงานเป็นพนักงานประจำอยู่ถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็ยังทำงานประจำอยู่ครับตอนนี้
ค่ะ ทำงานประจำเนี่ยไม่ทราบว่ามีสวัสดิการอะไรไว้ดูแลตัวเองบ้างอะคะ
ก็สวัสดิการส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นประกันสังคมนะครับแล้วก็มีประกันกลุ่มซึ่งประกันกลุ่มค่ารักษาพยาบาลก็อยู่ประมาณหนึ่งแสนต่อปีประมาณนี้ครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะหนึ่งแสนต่อปีนะแล้ว
ใช่ครับ
ถามคุณโอว่าเพียงพอไหมคะ
ก็ถามว่าเพียงพอไหมก็ส่วนตัวตอนนี้ก็ยังเพียงพออยู่เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะนะครับก็เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ยังไม่ได้มีการรักษาที่ต้องนอนโรงพยาบาลนานๆหรือว่าต้องผ่าตัด
ค่ะ
ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใช้
จริงๆแล้วออยก็จะบอกว่าโดยทั่วๆไปอะค่ะคนที่ทำงานประจำแล้วนะคะแล้วก็มีในเรื่องของสวัสดิการติดโต๊ะตรงนี้นะคะก็มักจะเข้าใจว่าเอ้ยสวัสดิการที่มีเนี่ยมันเพียงพอเพราะว่าไอ้ที่เท่าที่มีอยู่เนี่ยก็แทบจะไม่เคยได้ใช้เลยเพราะว่าไม่ค่อยได้เจ็บได้ป่วยถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าวันนี้ค่ะเราเกิดไปเกิดเจ็บเกิดป่วยขึ้นมานะคะหรือตรวจพบว่าเป็นเป็นโรคร้ายแรงหรืออะไรก็ตามอยากจะสอบถามว่าสวัสดิการที่เรามีเนี่ยเมื่อถึงเวลาต้องใช้จริงๆอ่ะมันจะเพียงพอจริงหรือเปล่า
ก็ถ้าถามผมก็ถ้าจะถ้าดูจากค่ารักษาพยาบาลโรคที่ค่อนข้างต้องใช้เงินค่อนข้างสูงเนี่ยอันเนี้ยก็แน่นอนสวัสดิการก็อาจจะไม่พอครับ
อือ ใช่ไหมคะก็อาจจะไม่พอเนาะอันนั้นนะคะถ้าสมมติว่ามันเกิดกรณีที่ว่าเราเกิดต้องออกจากที่ทำงานเดิมนะคะแล้วระหว่างที่เราออกไปเนี่ยมันเกิดตรวจพบตรวจเจอหรือว่าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมานะคะแล้วสวัสดิการตรงนั้นเนี่ยไม่ได้ติดตัวเราไปในการดูแลรักษาตรงนั้นด้วยนะคะคาดว่ามันน่าจะเกิดปัญหาตามมาแน่นอนเลย
ครับ ครับ ก็ผมคิดว่าก็น่าจะเกิดปัญหาครับเพราะว่านอกจากว่ารายได้ไม่มีแล้ว
ค่ะ
สวัสดิการที่เราติดโต๊ะเนี่ยอย่างที่คุณออยบอกมาเมื่อกี้ครับว่ามันก็หายไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่าเงินเก็บเงินออมก็ถูกรบกวนอีกแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็ถึงได้บอกว่าการที่เราไม่มีประกันสุขภาพเพิ่มเติมเอาไว้นะคะหากเจ็บป่วยครั้งใหญ่เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วสวัสดิการติดโต๊ะไม่ได้ตามเราไปด้วยเนี่ยอาจจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยไปต่อไม่ได้นะคะแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียทั้งงานสูญเสียทั้งเงินแล้วก็สูญเสียความมั่นคงในอนาคตด้วยเราอาจจะไม่สามารถที่จะทำประกันสุขภาพอีกได้เลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะคุณโอเองมีความพร้อมทั้งในเรื่องของเงินและมีความพร้อมในเรื่องของสุขภาพที่ดีอยู่แล้วนะคะก็เลยอยากจะชวนคุณโอเนี่ยนะคะมาวางแผนเอาไว้ก่อนเพื่อในอนาคตถ้าเกิดเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะรับมือกับมันได้ทันค่ะ
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับอ๋อดีครับดี
ค่ะยังไงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตสแกน คิว อาร์ Code นะเพื่อให้คุณโอนะคะได้ดูนิดนึงนะคะว่ามันมีความจำเป็นสำหรับเรายังไงบ้างนะคะขออนุญาตนะคะ
ได้ครับ ครับได้ครับ
นี่ค่ะ